สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนสบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ออกกันกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ แบกพ่อใหญ่ผงมาแต่เช้าพุ่นมานำหาน้องพรพี่น้องเอ้ยน้องพรบ่อยู่เฮือนน้องพรไปนอนทุกที่แล้วบัดนี้ ก็มาหาแต่เช้าพุ่นแหละ ก็เลยไปนำพ่อหวันก็ไปนำแล้วก็เราไปนำอีกจุดหนึงบ่เห็นตอนนี้เรากำลังสิย่างมาแล้วเนาะ เห็นบ่
เอ๊ะ
อยู่ไส
อยู่หน้าคงคน
อ้าวไปนอนอยู่หั่น
คงจะเป็นหมอก็จะไปดำหน้าของเขา
อ๋อสิไปลำหน้าเอ้าสบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีพี่น้อง
ดำนาของเขาบ่ผง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
สิไปลำหน้าของเขาเหรอ
แล้วไป
เจ้า
นอนอยู่น้ำเขาเลยบ่เจ้ามานอนผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
นอนผู้เดียวเขาได้คืนนี้
มันนอนรับอยู่บ่เห็นลูกเมื่อ
เจ้าเวทไฟนะคืนนี้เขาเงือดอยู่
ฮะ
เจ้าเวทไฟจูงคนไป
เอาว่าอีหลีบ่
เอ้า
ลีเนี่ยเขาป่าตีช่องบ้านปุ่งปุ่ง
เอาว่าอีหลีบ่
อ๋อลีเนี่ย
จุ้งผู้หญิงผู้ชาย
บ่แม่นพันบ่
โอ้ผู้ชายแบบ
บ่แม่นเจ้าฝันบ่คิดฮอดน้องพรนี่
ฟันผู้ชายเขาคอยนอน
ฮะ
นอนนี่มาเขาเห่าแค่คักแค่คักอยู่เลย
แต่
มาเขาอยู่ ครบนะเขาจูง
ได้ยินอยู่แม่นบ่
ผ้า ก็แล้วอินก็เห็นเลย
อ๋อ
ไว้เจอจัก จูงลงไปงกงกโอ้ก็ว่าเจาะเดี๋ยวแจ้งเดินไปนี่เลย
เด้
ไปแล้ววิทย์กลางทงแล้วคือมันให้หน้ารอบรอบให้หน้าลายแหละ ฟาดรถ พอเราจะเจอดังปุ้ง ปุ้งทองบาท
สรุปแล้วเราหันสิ ไปตรงหมู่บ้านนี่บ่ของท่องน่ะน้องพรน่ะ
ไป มาเขายนนี
อ่ย่า
มาตาเห็ด
ใช้คุ้งชุกคุ้งทิ้งกับมันนั่นหลาย
เหรอ
พ่อหวันก็เคยบอกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นแล้วบ่เป็นกองไม้
พ่อหวันก็เคยบอกว่า อย่าสิให้ไปสุงสิงกับพวกที่ว่าไปตัดหมอกตัดไม้นะพวก
เออ
นี้เขาเป็นสายขวนพี่น้องเอ้ย สายขวนก็คือว่าอันนี้แหละ เพราะว่า น้องพ่อเนี่ยขั้นว่าล่องเลยล่องเลยติดอยู่เลยเมืองของเหรียญได้ผมเว้ย
โอ้
อย่าไปเฮ็ดเด้เจ้าทุกข์เด้เจ้าทุกข์ดีๆเด้คันว่าเขาวงการนั่น
ธรรมดาไม่ได้ก็ ใช้ทำใช้
<coughs> แต่ดีๆ <coughs> พ่อหวันก็เคยบอก ว่าที่พ่อหวันบ่ได้ไปอันนี้หรอกเราก็ขึ้นมาอยู่ตลอดอยู่พ่อใหญ่พงษ์น่ะเหมือนลงไปมันก็ยากนี่อย่างสองอย่างที่หนึ่งอย่างที่กับผมว่าเคยไปถ่ายคลิป กับน้องพ่อนั่นแหละ ถ่ายสองเทื่อเทื่อที่เอกก็ลบทิม เทื่อที่สองก็ลบทิมเพราะหยังเพราะว่าเราบ่ให้ความร่วมมือเราบ่อยากสนนะ ทั้งที่ดีเราเจ้าหันให้เราบ่คุ้งสูงชิงกับข่อยนี่เขาคลิปน้ำข่อยนี่สิมีคนหักคนแพง
เออ
เข้าใจบ่ สิมีคนหักคนแพงแล้วก็ฮู้จักปากจักเว้าสลบสลาด อันนี้จะให้แนวทางที่มันดีนั่นมาคุกคลิปอยู่นี่ เขาคลิปเขาเด่นถ่ายของถ่ายคลิปเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์เฮ็ดหาเฮ็ดนี่มีคนหักคนแพงกล้าปากกล้าเว้าสลาดแต่เดี๋ยวนี่ไปนะปานนะดง แม่นบ่จะว่า บัดนี้โชคดีก็มี FC เพิ่นหักเพิ่นแพงเพิ่นหักนี่ก็ ฝากของฝากหยังฝากเงินมาให้จังซี่ก็ดีแต่ก็เฮาก็มีความรู้นำ ไอ้เราบ่สนใจเห็นบ่มื้อนั้นเข้าไปน่ะ ตายพอนนั่นคำว่านี่เอามามันย่างนี้ย่างเข้าป่าเลยบัดนี้เอาแล้วว่านี่
อืม
<laughs> เราว่านี่บ่ละมาข่อยก็ยังว่า
อืม
มาอยู่นี่ยังอยู่ในอันนี้เนี่ยนั่งถ่ายรถไถเขาว่าโอ้ยพ่อเอ้ยคันว่าเขาในวงหันไอ้พงบ่ได้เรียนหนังสือเลยไปโดดเลยบ่ได้เรียนเลย
อืม เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่
<coughs> บัดนี้เราต่อไปเราต่อไปสิไปลำหน้าช่วยเขา
เออก็มันว่าสาวพิษละอยู่หันบ่เห็น
ฮะ
อยู่หันละ
เจ้าเห็นโตมันแล้วบ่ล่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ยเนาะ
เห็นแล้วก็ว่ากัน เราไทยหน้าอยู่ เพราะว่ามันมาดำหน้ามันดำจ้ะ โอ้ย
คือว่าไป รับจ้างเป็นรายวันนู่นมันก็บ่ไหลเนาะมันเป็นอยู่ว่า
บ่ได้ดอกมันบ่เป็นไปพวกมาไปลิ้นซื่อๆน่ะ
เนาะ เฮ็ดป๊อบเฮ็ด ไปเด่นซื่อๆโอ้ยไปหาเฮ็ดทางฮอนมาขายกันยัง
เออ เออได้กว่าก็
ได้เงินก่อน เออ เรา
มันก็บ่อยู่
ก็เอาเฮ็ดมาขายพี่น้องมื้อเช้าเนี่ย นะเอาเฮ็ดละโงกมาขายให้ก็ซื้อซอยเพิ่น 15,000 <coughs> พระวันก็บอกแล้วบอกว่า
เออนี่ก็ออกไปนี่ก็หาเฮ็ดต่ออีก
คันละเฮ็ดได้ฮอนเนี่ยมาขายพระวันนี้ ขายก็ซื้อซ้ำจะขายให้แล้วก็พ่อได้ให้น้องท้องได้กินน้ำ แม่นบ่พ่อใหญ่พง จะมาขายเฮือนข่อย ลูกเจ้าก็ได้กินน้ำ เอาเฮ็ดตัวไหนมันแสบมันยังว่าว่าไปขายให้คุณพอขายถ้าข่อยอันนี้ น้องไอ้ ท้องก็ได้กินน้ำกินบ่กาแฟน่ะ
นั่งนะ
เบิ่งสิเอากาแฟให้กินก่อนสักจอกนะท่านนึง
กาแฟ
เอาส่งเอา
โอ้ ส่งแล้ว
เดี๋ยวจะขายไก่หรือเปล่า
ขายใกล้ๆจกตู่ใกล้น้อยมาจะครบมันจะขายซะ
อ๋อหยันมาครบ
เออยังจะเป็ด
มีคนบอกให้ฟังว่ามันจะพงขายไก่ว่าสัน
โอ้
<coughs> เราไก่ไม่ใช้มาขายกับไก่เราเลย
ย
สองตัวเป็ดนี่ขายหรือยัง
ย่างแล้วเป็ด
เป็ดอะไรเนี่ย
ไว้มันออกลูก
อ๋อ
ว้าวยัง ไม่ได้กินกาแฟโอ้ยหมดละ
หือ ทานมาเลยเผาที่นี่
เอาแล้ว
ฮะ
มื้อนี้ก็จูดแล้วมื้อนี้
ไม่ยังมีให้เผาอยู่บ่เป้าปัดบวกแล้วตัวนี้เนาะ
เออ
<laughs> ก็จะได้นี้เพราะว่ามันแปลนบ่ได้นี่
มาโชยเลย เอาอยู่แล้ว
ใส่น้ำหลายแถวบนนะ โอเคบ่
โอ้โห น้ำมันการคู่ที่มาแล้วบ่
จักดิ ข่อยก็บ่มีรถบ่มีน้ำมันใส่รถเลย
เออ มันจะแล่นนะรถดีๆนะ
FC บางคนก็ว่าคือบ่เห็นไปทายหลวงพ่อ ไป 2-3 เทื่อ 3-4 เทื่อเราก็บ่เจอเราจักเทื่อคือเราไปสิแล้วตัวใดไปนำพี่น้องเอ้ยไปนำ บางเทื่อเจอเราหั่นเราก็ย่างเข้าป่าแหละ <laughs> ถ้ามันน่าหันอยู่ทางเขาคลิปน่ะ
เออเลย
เราก็ไปเล่นจะให้เราไปเล่นหลายคันว่าอยู่หั่นก็หาเฮ็ดทางหอนขายกันยังได้เด้ 5,000 10,000 แม่นบ่พอได้ซื้อข้าวกินแม่นบ่ล่ะ
เออ
ดีกว่าไปหาเลาะหาเวินไปซอยเขาซื่อๆ
งานแหละเอาไป
แม่น แต่ว่าไปอยู่นำเขาแล้วก็บ่ได้เขาก็หายเด้บ่เฮ็ดเวียกให้เขาน่ะ
เอาแล้ว
แม่นบ่ล่ะกินนำเขาแม่นบ่
เขาก็บ่ให้ไปอยู่แล้วอยู่
ตอนนี้พ่อใหญ่ผงเราก็ไข้ในนะช่วงยามฝนนี่ พอได้กิน ข้าวน้ำตามปลาของกินของอยากพอดีเพราะว่ายามนี่มันยามหน่อไม้ยามเห็ด เรามาขายมื้อนึง2 เทื่อ 3 เทื่อหามาขายแต่ละคู่นึง
เออ
มาแต่เช้ามาขายเห็ด ขันมาขายให้ก็ดีใจมาขายแล้วข่อยน่ะเขาว่าพอได้ให้ลูก เจ้าได้กินน้ำได้หยังคือกันก็มาโลด <coughs> ช่วงยามฝนคันยามแล้งนี่สิยากอยู่เนาะหากินยากเนาะ
เออยามแลงนี่เว้าเลย
แม่นบ่ ยามแล้งนี่ยาก
เออ
มีแต่ลุยแต่ทานอย่างเดียวยามฝนเนี่ยเผาทางก็สิยากอยู่คันบ่มีผ้าคลุมนะ
<laughs> แม่นแหละ
<laughs> แม่นบ่
อืม โอ้ยพอเทงแล้วบัดนี้
ฮะ
พอเทงแล้วบัดนี้
มีแห้งแล้วบ่
เออ
<laughs> คนเคยกินเนาะ
เมื่อย เออ
คนบ่ได้กินมันยังๆๆบ่คือ
บ่กิน โอ้ยบ่แม่นมันคิดยากอยู่
แบบเดียวคนติด แบบ เดียวคนติดเหล้าบ่
เออ แบบนั้นแหละ
ยังๆๆอารมณ์หงุดหงิดแม่นบ่ ก็ข่อยคือกันน่ะคันได้แก้ทะดินหน่อยหนึงก็ว่าได้กินแล้วจังซี่นะ
เออได้กินแล้วพอ มื้อนี้บ่ฉันจะมื้ออื่นเอออย่างนั้นเลยได้ บาดนี้
ไปหาเลาะเอาเฮ็ดก่อน
เออ
มาขายอีกรอบหนึง
เออ
<laughs> น่ะ นำก่อนมาส่งให้พี่น้องเอ้ย ก็คือฮู้นำกันพี่น้องที่ว่าเหตุผลที่ว่าพ่อวันบ่ได้ไปถ่ายเราก็เพราะจังซี่แหละเพราะว่าน้องพรเรา ทั้งน้องพรทั้งพ่อใหญ่ผงเนี่ยนั่นแหละเราบ่ให้ความร่วมมือ เราก็เว้าลายไปเลยไปว่าบัดนี้พ่อวันกันบ่เช็คเบิ่งคลิป บ่เช็คเบิ่งคลิปแล้ว2เทื่อ3เทื่อก็คันลงไปปุ๊บ คันอัพลงไปปุ๊บนี่ FC ก็สิโจมตีเรา <coughs> สิโจมตีเราก็เลยเพราะว่าก็ จังได๋ก็บ่ถ่ายเราดีกว่าจังซี่เราก็มาซุมื้อละไล่หยังมาก็มาขาย น้องพรน้องคันน้องพรมาเนี่ยเราก็ฟ้าว ลางเทื่อเราก็มาแวะอยู่น้องพรก็ได้ก็บอกก็เตือนอยู่แต่ตอนนี้น่ะ เริ่มแล้วมีแต่ว่ายามเข้าโรงเรียนก็ให้เราเข้าโรงเรียนคือเก่าหั่นล่ะ ตอนนี้พักเทอมปิดเทอม เนาะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจทุกแรงทุกเม่นทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเจอกัน สบายดี